สวัสดีค่ะ คุณเคยไหมคะ เคยรู้สึกท้อแท้กับความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นการสอบตก การทำธุรกิจขาดทุน หรือแม้แต่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในชีวิต เรามักจะมองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ คือความพ่ายแพ้ที่เราอยากจะหลีกหนีให้ไกลที่สุด แต่ถ้าฉันชวนคุณมองความล้มเหลวในมุมที่ต่างออกไปล่ะคะ แท้จริงแล้ว ความล้มเหลวไม่ได้เป็นศัตรูของเราค่ะ แต่เป็นครูที่หวังดีที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเรา แล้วความล้มเหลวสอนอะไรเราบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ความล้มเหลวทำให้เราได้เห็นความจริง ในวันที่เราประสบความสำเร็จ เราอาจจะมองเห็นแต่ด้านดีของตัวเอง แต่ในวันที่เราล้มเหลว เราจะถูกบังคับให้มองเห็นข้อผิดพลาด จุดอ่อน หรือช่องโหว่ที่เราเคยมองข้ามไปอย่างชัดเจน เหมือนกับการเดินทางค่ะ ถ้าเราไม่เคยหลงทาง เราก็จะไม่รู้เลยว่าแผนที่ที่เราใช้นั้นผิดพลาด ความล้มเหลวก็คือการที่เราได้หลงทางนั่นเอง มันเป็นสัญญาณที่บอกให้เราหยุด หยุดแล้วมองดูตัวเองอย่างซื่อตรงว่า เราพลาดตรงไหนไปบ้าง อย่างที่สองนะคะ ความล้มเหลวสร้างความอ่อนน้อมถ่อมตนให้เราค่ะ ความสำเร็จทำให้เรามั่นใจในตัวเอง แต่ก็อาจทำให้เราประมาทได้ แต่เมื่อเราล้มเหลว เราจะเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะเข้าใจว่าเราไม่ได้เก่งไปเสียทุกเรื่อง ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เองที่จะเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นมากขึ้น และอย่างสุดท้าย ความล้มเหลวสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตเราค่ะ ทุกครั้งที่เราล้มแล้วเราลุกขึ้นได้ เราจะไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิม แต่เราจะเข้มแข็งขึ้น อดทนมากขึ้น บาดแผลที่เคยเจ็บปวด จะกลายเป็นเกราะป้องกันในวันข้างหน้า ความผิดหวังในวันนี้จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันที่ทำให้เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆในวันหน้า ดังนั้นในวันที่คุณล้มลง อย่ามองว่านั่นคือความพ่ายแพ้ แต่จงมองว่านั่นคือบทเรียนอันล้ำค่าที่ชีวิตได้มอบให้ มองว่านั่นคือโอกาสที่เราจะได้ลุกขึ้นมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เป็นตัวเราที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และเข้าใจชีวิตมากกว่าเดิม เพราะสุดท้ายแล้ว ครูที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่คนที่สอนให้เราประสบความสำเร็จ แต่คือครูที่สอนให้เราเรียนรู้จากความล้มเหลวค่ะ วันที่ชีวิตเดินทางมาถึงจุดที่มืดมนที่สุด วันที่ทุกอย่างพังทลายลงอยู่ตรงหน้า วันที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปต่อได้อย่างไร ความล้มเหลวอาจมาในหลายรูปแบบ อาจเป็นความสัมพันธ์ที่จบลง ธุรกิจที่ล้มเหลว หน้าที่การงานที่พังทลาย หรือแม้แต่ความผิดหวังในตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกนั้นเหมือนเรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางพายุ ไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลย แต่ก่อนที่เราจะหาทางเดินต่อไป เรามาทำความเข้าใจกับธรรมชาติของความล้มเหลวกันก่อนนะคะ ในทางธรรมะ ทุกสิ่งในโลกล้วนไปตามหลักอนิจจัง ทุกอย่างไม่คงที่ ไม่เที่ยงแท้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความสำเร็จเราเคยมี ก็ไม่เที่ยง ความสุขที่เคยได้รับ ก็ไม่เที่ยง และแน่นอนว่าความล้มเหลวที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน มันก็แค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและกำลังจะผ่านไป มันไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา เราไม่ได้เป็นคนขี้แพ้ตลอดไป แต่เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่แพ้เท่านั้น การทำความเข้าใจข้อนี้จะช่วยให้เราค่อยๆคคลายความยึดติด ความเจ็บปวดจะยังคงอยู่ แต่ความรู้สึกที่ว่าชีวิตพังหมดแล้วจะค่อยๆเบาบางลง เมื่อเราตระหนักได้แล้วว่าความล้มเหลวเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปคือการดึงสติและปัญญากลับมาใช้ เพราะเมื่อเราล้ม สิ่งแรกที่เรามักจะทำคือปล่อยให้อารมณ์เข้ามาครอบงำ เราจะจมอยู่กับความเศร้า ความโกรธ ความรู้สึกผิด จนมองไม่เห็นทางออก สติคือเครื่องมือที่จะดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองฝึกง่ายๆนะคะ ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกแย่ที่สุด ลองหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย รับรู้ถึงความเจ็บปวดในจิตใจ ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี แต่แค่รับรู้มัน และบอกตัวเองว่า นี่คือความรู้สึกเศร้า นี่คือความรู้สึกท้อแท้ การที่เราเห็นมันอย่างที่มันเป็น มันจะทำให้ความรู้สึกนั้นค่อยๆจางไปหายไปเอง เมื่อสติมา ปัญญาก็จะตามมาค่ะ ปัญญาจะช่วยให้เราเห็นว่าความล้มเหลวครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เราทำผิดพลาดตรงไหน เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง เหมือนกับการศึกษาบทเรียนจากครู เราอาจจะไม่อยากเข้าเรียน แต่มันคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ชีวิตกำลังสอนเราอยู่ ปัญญาจะช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในความล้มเหลวนั้น โอกาสที่เราจะได้แก้ไข โอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ และโอกาสที่เราจะเติบโต ในยามที่เราล้ม เรามักจะตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง ทำไมเราถึงได้โง่ขนาดนี้ ทำไมเรามันไม่เอาไหนเลย เสียงในใจที่คอยซ้ำเติมนี้ คือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดค่ะ ทางธรรมะ สอนให้เราฝึกเมตตา เมตตาคือความปรารถนาดี ที่ไม่ได้มีให้แค่กับผู้อื่น แต่ต้องมีให้กับตัวเองด้วย ลองบอกตัวเองนะคะว่า ไม่เป็นไรนะ เราทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น ทุกคนเคยผิดพลาดได้ นี่คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ การให้อภัยตัวเอง การปลอบโยนตัวเอง คือขั้นตอนสำคัญของการเยียวยาจิตใจ และเมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ เราก็จะสามารถให้อภัยผู้อื่น ที่อาจจะมีส่วนทำให้เราล้มเหลวได้ง่ายขึ้น การปลดปล่อยความโกรธ ความแค้น จะทำให้ใจเราเบาลง เหมือนกับวางก้อนหินหนักๆที่เคยแบกเอาไว้แล้ว เราจะเหลือพลังงานเพียงพอที่จะก้าวเดินต่อไป เมื่อเราผ่านกระบวนการทั้งหมดนี้แล้ว เมื่อเรายอมรับความจริงได้ เมื่อเราใช้สติปัญญาในการเรียนรู้ เมื่อเราให้อภัยตัวเองและผู้อื่นได้ เราก็จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ไม่ต้องมองย้อนไปในอดีตที่เจ็บปวด ไม่ต้องกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงให้ความสนใจกับตอนนี้ที่เรากำลังหายใจ กำลังยืนอยู่ และมีชีวิตอยู่ ทางเดินที่สว่างที่สุด คือทางเดินที่อยู่ตรงหน้าเราเสมอ ก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าว ทีละก้าว ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม ด้วยปัญญาที่เฉียบคมขึ้นกว่าเดิม และความเมตตาที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจ ความล้มเหลวครั้งนี้อาจจะดูเหมือนจุดจบ แต่แท้จริงแล้ว มันคือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ชีวิตที่มีความสุขสงบ และสมบูรณ์กว่าเดิม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ ขอให้ทุกคนมีธรรมะเป็นเครื่องนำทาง แล้วก้าวผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปให้ได้ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง เมื่อเราใช้สติปัญญาในการทำความเข้าใจ และเมื่อเราฝึกเมตตาให้กับตัวเองและผู้อื่นได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการฟื้นฟูจิตใจที่บอบช้ำ ให้กลับมาแข็งแรง เครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการฟื้นฟูนี้คือ การภาวนาค่ะ การภาวนาในที่นี้ไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากหรือซับซ้อนนะคะ แต่คือการทำสมาธิ การเจริญสติ เพื่อกลับมาอยู่กับตัวเอง และสร้างบ้านให้จิตใจที่เคยไร้ที่พึ่งพิง หลายคนอาจสงสัยว่า ในวันที่ทุกข์ที่สุดจะภาวนาได้อย่างไร นั่นล่ะค่ะ คือเวลาที่เราต้องการมันมากที่สุด เพราะการภาวนาในช่วงเวลานั้น ไม่ใช่การบังคับให้จิตใจสงบ แต่คือการฝึกยอมรับในสิ่งที่กำลังเป็น เมื่อความเศร้าเข้ามา ให้เราภาวนาด้วยการรับรู้มัน ด้วยการหายใจเข้า รู้สึกถึงความเศร้า หายใจออก รู้สึกถึงความเศร้า ไม่ต้องไปผลักไสไล่ส่งมันนะคะ แค่รับรู้ว่ามันกำลังเป็นเช่นนั้น เหมือนเรากำลังมองดูแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่เราก็อนุญาตให้เขานั่งอยู่ได้ เมื่อเราไม่ต่อสู้กับความรู้สึกนั้น มันจะค่อยๆอ่อนแรงลงและจากไปเองค่ะ นี่คือการใช้ความทุกข์เป็นเครื่องมือในการภาวนานะคะ และการภาวนาไม่ใช่แค่การนั่งหลับตานะคะ เราสามารถฝึกได้ในทุกอิริยาบถของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง หรือการนอน ขณะเดินให้รับรู้ถึงเท้าที่ก้าวไปข้างหน้า ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ขณะล้างจานให้รับรู้ถึงน้ำที่ไหลผ่าน ฟองสบู่ที่เราสัมผัส ขณะทำกิจกรรมต่างๆ ให้จิตอยู่กับงานตรงหน้าอย่างมีสติ การฝึกแบบนี้จะทำให้จิตของเรามีที่อยู่ มันจะไม่หลงไปในความคิดที่ฟุ้งซ่านถึงอดีตที่เจ็บปวด หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การภาวนาทุกอิริยาบถคือการสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจทีละเล็กทีละน้อย สุดท้ายแล้ว การภาวนาไม่ใช่การหลบหนีความจริง แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ เมื่อจิตใจของเราแข็งแรงขึ้น เมื่อความวุ่นวายภายในลดลง เราจะพบว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ล้มเหลวอีกต่อไป แต่เราเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น เราเป็นคนที่เติบโตจากบทเรียนที่เคยเจ็บปวด และเราพร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ด้วยใจที่มั่นคงและเข้มแข็ง ขอให้การภาวนาเป็นเครื่องนำทางจิตใจของทุกท่าน ก้าวข้ามทุกความล้มเหลว และพบกับความสงบในที่สุดนะคะ หากท่านชอบบทความนี้